สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โมเมนต์ครอบครัว แฟนๆแชร์คลิป แห่ชมโมเมนต์ครอบครัว แม่ต่าย พ่อทิม ลูกสาว มาด้วยกัน มีความมองตามหลังแม่ แห่ดูกัน ห้า ล้านแล้ว แฟนๆแชร์คลิป แห่ชมโมเมนต์ครอบครัว ต่าย พ่อทิม กับลูกสาว มาด้วยกันหรือเปล่า วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง เผยคลิปโมเมนต์น่ารัก ขณะต่ายชุติมา จูงมือน้องพี่พิมพ์ ลูกสาว มาหาพ่อทิมพิธา ระบุข้อความในคลิป เขามาด้วยกันหรือเปล่า พ่อทิมกับแม่ต่าย พร้อมแคปชั่นว่า ตัวจริง อย่างกับพระเอกเกาหลี แฮชแท็ก มีโบกมือด้วย แฮชแท็ก พ่อทิมพิธา ขณะที่ก็มีแฟนๆ มาขอถ่ายรูปกับทั้งคู่ ก่อนแม่ต่ายจะโบกมือบายบายลูกสาว ส่วนลูกสาวก็ส่งจุ๊บให้คุณแม่ ก่อนแม่ต่ายจะเดินแยกออกไป ส่วนพ่อทิมและลูกสาวลงบันไดเลื่อน พร้อมทั้งหันไปมองด้านหลัง ซึ่งน่าจะมองไปที่แม่ต่ายแบบพร้อมกันทั้งคู่ ก่อนจะหันกลับมาลูกสาวสะกิดพ่อทักทายกับแฟนๆ ที่อยู่ด้านข้างลิฟต์ พ่อทิมก็โบกมือทักทาย ด้านชาว ติ๊กต็อก ต่างแห่เข้ามาชมโมเมนต์ครอบครัวกันทะลุยอด ห้า ล้านเลย ทั้งคอมเมนต์กันจำนวนมาก เอ็นดูทั้งพ่อและลูกมองตามหลังแม่ พร้อมทั้งโบกมือทักทายแฟนคลับ อาทิ ใครไม่กรี๊ดเรากรี๊ดนะ พ่อกับลูกมีหันตามไปมองแม่ด้วย เอ็นดูโมเมนต์ครอบครัวน่ารักจังเลย สายตาที่ลูกมองตามแม่ เราเห็นคลิปนี้ยังอยากให้เขามาเป็นครอบครัวเดียวกันเลย น่ารักสามคน พ่อทิม แม่ต่าย น้องพี่พิมพ์ เอ็นดูพ่อกับลูก มีมองตามหลังแม่ด้วย โมเมนต์ครอบครัวน่ารัก ใดๆคือพี่พิมพ์ บอกพ่อตลอดว่ามีพี่ๆดูอยู่ น่ารัก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ